พบกับพวกเราธรรมทุกวัน Podcast นะครับ เป็นการสรุปคำสอนต่างๆ ของพระพุทธศาสนาย่อยให้เข้าใจง่าย ๆ กันครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็อาจจะดูซับซ้อนนิดหนึ่งสำหรับบางท่าน คือเรื่องฌาน โดยเฉพาะเอ่อรูปฌานหนึ่งถึงสี่ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนไว้นะครับ จากข้อมูลที่เราไปศึกษาค้นคว้ากันมา เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกันว่า สัมมาสมาธิเนี่ยหรือว่าสมาธิที่ถูกต้องจริง ๆ ตามแนวทางพุทธมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันต่างจากสมาธิแบบแบบที่เราอาจจะเคยได้ยินหรือเคยฝึกกันมาบ้างยังไงนะครับ เพราะหลายคนก็อาจจะเอิ่มสับสนอยู่บ้างเหมือนกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ คือต้องบอกว่าสัมมาสมาธิเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องทำจิตให้นิ่ง ๆ สงบสงบเฉย ๆ นะคะ แต่มันเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญมาก ๆ ของอริยมรรคมีองค์ แปด ซึ่งก็คือหนทางสู่การพ้นทุกข์นะคะ พระพุทธองค์นี่ท่านเชื่อมโยงสัมมาสมาธิเข้ากับสภาวะจิตที่เรียกว่าฌานสี่ขั้นนี้ไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะในพระสูตรต่างๆ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ขั้นแรกเลยดีไหมครับ ฌานขั้นที่หนึ่งหรือปฐมฌานครับ มันเป็นยังไงครับลักษณะของมัน
ค่ะสำหรับปฐมฌานนะคะ ถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลย คือจิตจะเริ่มสงัดจากสิ่งรบกวนภายนอกก่อน พวกรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสที่เราคุ้นเคยกันดี หรือที่เรียกว่ากามคุณห้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่าคือ สงัดจากอกุศลธรรม หรืออารมณ์ขุ่นมัวในใจเราห้าอย่าง ที่เรียกว่านิวรณ์ห้าค่ะ เช่นความพอใจในกาม ความคิดร้าย ความง่วง ความฟุ้งซ่าน แล้วก็ความลังเลสงสัย แต่ว่านะคะ ในขั้นนี้เนี่ยเอ่อยังมีการทำงานของความคิดอยู่นะคะ คือยังมีวิตก การนึกถึงอารมณ์กรรมฐานอยู่ แล้วก็มีวิจารคือการประคองจิตให้อยู่กับอารมณ์นั้นๆ พอทำได้แบบนี้มันก็จะเกิดความรู้สึกที่เรียกว่าปิติ คือความอิ่มใจฟูใจ แล้วก็สุข คือความสบายใจสบายกายขึ้นมา ซึ่งความรู้สึกพวกนี้มันเกิดจากวิเวก หรือความสงัดทางใจที่เกิดขึ้นได้นะคะ
อ๋อ ครับครับ เหมือนเราเคลียร์พื้นที่ในใจให้โล่งก่อนว่างั้นเถอะ จากพวกกิเลสหยาบๆ แต่ก็ยังมีการใช้ความคิดที่เป็นกุศลช่วยประคองอยู่ แล้วพอจิตมันเริ่มนิ่งขึ้นไปอีก ในขั้นที่สองแล้วครับฌานขั้นที่สองหรือทุติยฌานอันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
ค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญของขั้นที่สองเลยนะคะ ก็คือวิตกวิจารหรือความคิดนึกตรึกตรองเกี่ยวกับอารมณ์กรรมฐาน อย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้มันจะสงบระงับลงไปค่ะ คือไม่ต้องใช้ความคิดช่วยแล้ว จิตมันจะแน่วแน่ผ่องใสขึ้นได้เอง ทีนี้ความปิติและสุขที่ยังมีอยู่ในขั้นนี้นะคะ มันจะเกิดจากกำลังของสมาธิโดยตรงเลย ไม่ได้เกิดจากวิเวกเหมือนขั้นแรกแล้ว พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบไว้เหมือนกับว่า มีตาน้ำเย็นๆผุดขึ้นมาจากข้างในตัวเองเลย ไม่ต้องอาศัยน้ำจากภายนอกแล้ว เพราะฉะนั้นความสงบความตั้งมั่นของจิตมันก็จะเอ่อสูงกว่าขั้นแรกขึ้นไปอีกค่ะ
อ๋อ พอไม่ต้องคิดแล้ว จิตก็ยิ่งนิ่ง ยิ่งสงบขึ้นไปอีก เข้าใจแล้วครับ แล้วในฌานขั้นที่ สาม ตติยฌานล่ะครับ เห็นว่าความรู้สึกก็เปลี่ยนไปอีก
ใช่ค่ะ ขั้นที่สามนี่ก็น่าสนใจมาก คือแม้จากความปิติที่เป็นความอิ่มใจแบบ อาจจะยังมีความตื่นเต้นหรือความฟูใจอยู่นิดๆเนี่ย มันก็จะจางคลายหายไปด้วยค่ะ จะเหลือแต่ความสุขที่มันละเอียดขึ้น ประณีตขึ้น เย็นสบายกว่าเดิม เป็นสุขที่มาจากสมาธิล้วนๆเลย แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือมีอุเบกขา หรือความวางเฉยทางใจเกิดขึ้นมาด้วย คือถึงแม้กายจะยังรับรู้ความสุขอยู่นะคะ แต่ใจเนี่ยไม่ได้ไปยินดียินร้าย ไม่ได้ไปติดใจในสุขนั้นแล้ว แต่ก็ยังมีสติแล้วก็สัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา พระองค์เปรียบเหมือนดอกบัวที่อยู่ในน้ำอะค่ะ มันชุ่มชื่นทั่วทั้งดอก ทั้งก้านทั้งเง่าเลย แต่ตัวดอกบัวเองก็ไม่ได้จมลงไปในน้ำนะคะ
อือหือ การแยกกายกับใจเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ กายยังรู้สึกสุขอยู่ แต่ใจเป็นกลางๆ มีสติตามรู้ สุดยอดครับ แล้วขั้นสุดท้ายแล้วครับฌานขั้นที่ สี่จตุตถฌาน นี่คือที่สุดแล้วใช่ไหมครับของความสงบ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นที่สุดของรูปฌานเลยค่ะ ในขั้นนี้เนี่ยแม้แต่ความสุขที่ว่าละเอียดมากๆในฌานสามนะคะ ก็จะถูกละวางไปด้วย ส่วนทุกข์นี่คือมันละไปได้ตั้งแต่ก่อนเข้าฌานแล้วล่ะค่ะ สิ่งที่เหลืออยู่จริงๆในขั้นนี้ จึงเป็นสภาวะของอุเบกขาที่บริสุทธิ์มากๆ สมบูรณ์แบบ กับสติที่บริสุทธิ์ผ่องใส คือไม่มีทั้งสุข ไม่มีทั้งทุกข์ ทั้งทางกายและทางใจเลย เป็นความนิ่งความเฉยที่สมบูรณ์มากๆ แล้วในสภาวะนี้ค่ะจิตจะละเอียดประณีตมาก จนกระทั่งลมหายใจเข้าออกหรืออาสาสะปัสสาสะเนี่ยจะระงับไปชั่วคราวเลยค่ะ เหมือนกายสังหารมันสงบลงไปตามความละเอียดของจิตนะคะ พระองค์เปรียบเหมือนบุรุษที่นั่งคลุมกายด้วยผ้าขาวสะอาดหมดจดเลย
โห ลมหายใจหยุดนี่ฟังดู เอ่อ ก็น่าตกใจนิดนึงนะครับ
อ๋อไม่ไม่ใช่การตายนะคะ <laughs> ไม่ต้องกังวลค่ะ มันเป็นแค่การระงับไปชั่วคราวมากๆ ตามความละเอียดของจิตเท่านั้นเอง พอออกจากฌานเมื่อไหร่ลมหายใจก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมค่ะ
โอเคครับครับ พอจะเห็นภาพรวมของฌานทั้ง สี่ ขั้นแล้วนะครับ ทีนี้คำถามสำคัญที่หลายคนอาจจะสงสัยก็คือ แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี้มันต่างจากสมาธิแบบอื่นๆยังไง ที่คนอาจจะเคยฝึกหรือเคยได้ยินมาทำไมต้องเรียกว่าสัมมาสมาธิด้วยล่ะครับ เพราะก็เคยได้ยินว่ามีคนทำสมาธิได้ฌานมาก่อนสมัยพุทธกาลอีกนี่ครับ
ที่อาจจะเรียกว่าเป็นมิจฉาสมาธิเนี่ยนะคะ คือการทำจิตให้แน่วแน่ ให้ตั้งมั่น ซึ่งมันก็อาจจะทำให้จิตสงบได้จริง หรืออาจจะเกิดพลังจิต เกิดฤทธิ์อะไรบางอย่างได้เหมือนกัน แต่ว่าเป้าหมายและพื้นฐานมันต่างกันค่ะ สัมมาสมาธิอย่างที่บอกไปตอนต้น มันเป็นส่วนหนึ่งของอริยมรรคมีองค์แปดมันต้องอาศัยองค์ประกอบอื่น ๆ ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้อง เป็นพื้นฐานสำคัญเลย แล้วก็ต้องมีองค์มรรคอื่น ๆ เป็นเครื่องสนับสนุนหรือเป็นบริขารนะคะ เป้าหมายของสัมมาสมาธิจึงไม่ใช่แค่ความสงบสุข หรือไม่ใช่เพื่อฤทธิเดชอะไรพวกนั้น แต่การใช้จิตที่ตั้งมั่นแล้ว และมีปัญญากำกับเนี่ยไปรู้ไปเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ เพื่ออะไรก็เพื่อการปล่อยวาง เพื่อการดับทุกข์ในที่สุดค่ะ มันคือสมาธิที่ต้องประกอบด้วยปัญญา ไม่ใช่แค่พลังจิตหรือความนิ่งเฉยๆ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้ว แสดงว่าหัวใจสำคัญมันอยู่ที่ความเห็นชอบหรือสัมมาทิฏฐิกับเป้าหมายเพื่อการพ้นทุกข์นี่เอง ไม่ใช่แค่ทำให้นิ่ง ๆ แล้วเรื่องการใช้คำบริกรรมล่ะครับ เช่นบริกรรมพุทโธ อันนี้มันช่วยในการเข้าถึงสัมมาสมาธิได้ไหมครับ หรือว่ายังไง
ค่ะ เรื่องคำบริกรรมอย่างพุทโธ หรือคำอื่นๆนะคะ ก็อาจจะเป็นอุบายเบื้องต้นที่ดีสำหรับบางคนนะคะ ที่จะช่วยรวมจิตให้สงบลงได้ง่ายขึ้น จากที่มันฟุ้งซ่านไปเรื่องต่างๆ แต่ว่าต้องบอกว่ามันไม่ใช่คำสอนโดยตรงของพระพุทธองค์เพื่อการเข้าฌานนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไปยึดติดกับคำบริกรรมมากๆ ก็อาจจะเป็นอุปสรรคได้เหมือนกัน ในการที่จะเข้าฌานขั้นสูงขึ้นไป อย่างเช่นทุติยฌานที่บอกว่าต้องละวิตกวิจารหรือคำคิดนึกต่างๆ ถ้าเรายังบริกรรมอยู่ มันก็ยังมีความคิดนึกอยู่นะคะ การพิจารณาธรรมะตามที่พระพุทธองค์ทรงสอนโดยตรง อย่างเช่นการพิจารณาความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตน อันนี้จะนำไปสู่ทั้งความสงบและปัญญาพร้อมๆกัน ซึ่งมันจะสอดคล้องกับเป้าหมายของสัมมาสมาธิมากกว่าค่ะ
อืม ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปก็คือสัมมาสมาธิที่พระพุทธเจ้าสอน ก็คือสภาวะจิตในรูปฌานทั้งสี่ขั้นนี่เอง ซึ่งต้องฝึกฝนอยู่บนฐานของความเห็นที่ถูกต้อง หรือสัมมาทิฏฐิ มีศีลมีสติเป็นพื้นฐาน เพื่อเป้าหมายคือการดับทุกข์ ไม่ใช่แค่สงบหรือมีความสุขชั่วครั้งชั่วคราวจากสมาธิ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญมากๆที่อยากจะเน้นย้ำนะคะ ก็คือ ต้องเข้าใจว่าถึงแม้จะเข้าฌานได้เนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าจะบรรลุธรรมเสมอไปนะคะ เป้าหมายจริงๆ ไม่ใช่การไปติดอยู่ในความสุขหรือความสงบของฌานนั้นๆ แม้แต่ผู้ที่ได้แค่ปฐมฌานนะคะ ถ้าหากนำกำลังของสมาธิในปฐมฌานนั้น มาใช้ร่วมกับการเจริญปัญญาหรือวิปัสสนา คือมาพิจารณาให้เห็นความจริงของกายของใจตัวเอง ก็สามารถนำไปสู่การสิ้นกิเลสได้เหมือนกันค่ะ ฌานจึงเหมือนเป็นเครื่องมือที่มีพลังมาก แต่ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายในตัวเอง
โอ้โห ขอบคุณมาก ๆ นะครับ วันนี้ได้ความกระจ่างเรื่องฌานกับสัมมาสมาธิไปเยอะเลยครับ เป็นการเจาะลึกที่มีประโยชน์จริง ๆ ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมอยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดตามกันดูนะครับว่า ในเมื่อเราพอจะเข้าใจแล้วว่า แม้แต่ความสุขที่มันละเอียดมากๆในฌานเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง แล้วในชีวิตประจำวันของเราล่ะครับ มีอะไรบ้างที่เราอาจจะกำลังยึดติดถือมั่นอยู่โดยไม่รู้ตัว อาจจะเป็นแค่ความสุขเล็ก ๆ น้อยๆ หรือความเคยชินบางอย่างที่มันคอยขวางกั้นจิตใจเรา จากความสงบที่แท้จริงอยู่หรือเปล่า ลองไปทบทวนกันดูนะครับ